หนูว่าพี่ต่างหากที่จิตใจคับแคบอะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมักจะแปลเจตนาของคนอื่นเนี่ยไปในทางที่ไม่ดี แล้วคนเห็นแก่ตัวอย่างพี่เนี่ยก็จะไม่รู้ตัว พี่จะรู้ตัวเนี่ยก็ต่อเมื่อพี่ได้รับผลประโยชน์จากคนคนนั้น พอถึงตอนนั้นเนี่ย พี่ถึงจะมองว่าเขาเนี่ยดี
ทำไมวันนี้ถึงได้สวยขนาดนี้วะ ไม่น่าเล่นเยอะเลยอะ ฟ้าแม่งไม่เคยเข้าข้างกูเลย เฮ้ย แล้วตอนนี้เอาไงดีวะ อ๋อ มีวิธีละ
อ้าวพี่ทามนี่มาได้ไงคะเนี่ย
ก็ พี่คิดถึงแกไง ก็เลยแวะมาหา
น้องก็คิดถึงพี่เหมือนกันค่ะ เออน้องเสร็จงานพอดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วยกันนะคะ
อ๋อ ได้สิ
นี่พี่ทาม พี่มีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับหนูหรือเปล่า
เออ คือ <laughs> แก้ม คือว่า พี่ขอยืมเงินแกหน่อยดิ สักห้าหมื่นอะนะ
ยืมเงินห้าหมื่น เออ พี่จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
คือว่า พี่ขาดส่งงวดรถมาหลายเดือนแล้วอะ แล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วยอะ ถ้าพี่ไม่จ่ายเขาอะ เขาต้องมายึดรถพี่แน่ๆเลยอะแก้ม แล้วอีกอย่างอะ พี่ก็จะถูกแบล็คลิสต์ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ แกไม่ช่วยพี่หน่อยเหรอแก้มนะ
เออแต่ว่าครั้งที่แล้วพี่ยืมหนูไปเนี่ย พี่ยังไม่ได้คืนหนูเลยนะ
นี่แก้ม แกพูดแบบนี้กับผู้ชายแกได้ไงฮะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะรีบโอนให้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแก้ม เงินพวกนี้ ผมคงให้พี่ยืมไม่ได้หรอก
นี่หลง แกพูดอะไรออกมาแกรู้ตัวปะ เงินแค่เนี้ย มันไม่ทำให้ขนหน้าแข้งพวกแกร่วงหรอก แล้วอีกอย่างพวกแกสองคนผัวเมียเนี่ย ก็รวยจะตาย คำพูดเห็นแก่ตัวเนี่ยแกกล้าพูดมาได้ไงฮะ
ผมไม่ได้เห็นแก่ตัวครับ เงินเนี่ยมันเป็นของผมผมจะให้ไม่ให้ มันก็เป็นสิทธิ์ของผม
เฮ้ย กูมายืมเงินน้องกู มึงมาเสอะอะไรด้วยวะฮะ นี่แก้ม แกอย่าไปสนใจผัวแกเลย แกรีบโอนเงินให้พี่แล้วเร็วเร็วเร็ว
แก้ม คุณเชื่อในสิ่งที่พี่ชายคุณพูดงั้นเหรอ คนชอบเล่นการพนันชอบโกหกอย่างพี่ชายคุณอะ ต่อให้เอาอะไรมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
พี่ทาม นี่พี่เอาเงินไปเล่นการพนันจนหมดเลยใช่ไหม
เออ คือ คือมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะแก้ม คือว่า พี่พี่ทำธุรกิจหลายตัวไงแล้วตอนนี้พี่หมุนเงินไม่ทันน่ะ แล้วสรุปคือยังไงฮะ แกจะไม่ให้พี่ยืมเงินใช่ปะ เมื่อกี้เนี่ย ฉันเห็นเพื่อนแกมายืมเงินกับแกอยู่นะ
แก้ม ฉันขอยืมเงินแกสองแสนหน่อยได้ไหมพอดีว่าแม่ฉันป่วยอ่ะต้องรีบผ่าตัดด่วนอ่ะแกช่วยฉันหน่อยนะ
จูไม่เป็นไรนะฉันจะรีบโอนเงินให้แกตอนนี้เลยแกอย่าเครียดนะ
ขอบใจแกมากเลยนะแก้มถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่อ่ะฉันจะรีบโอนคืนให้แกเลย
เงินตั้งสองแสน แกไม่คิดอะไรเลยแต่แกกลับตกลงให้เขายืมไป ทำไมวะแก้ม ฉันเป็นพี่ชายแกนะเว้ย แกจะใจร้ายใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ถ้ารอบนี้ผมให้พี่ยืมเงิน มันก็จะมีรอบที่สองรอบที่สามตามมาอีก ถ้าพี่รอดจากการถูกยึดรถ พี่ยังจะมีปัญญาไปซื้ออย่างอื่นอีกเหรอ
ไอ้หลง มันจะเกินมาแล้วนะเว้ย
ถ้าพี่มีปัญหาใหญ่โตหรือว่าเดือดร้อนจริงๆอ่ะ ผมกับแก้ม ก็ช่วยพี่ได้อยู่แล้ว แต่นี่อะไร พี่จะให้ผมกับแก้มใช้หนี้การพนันแทนพี่ทุกๆครั้งแบบนี้เหรอ มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมและแก้มนะพี่ ผมไม่สามารถช่วยพี่ได้หรอก
นี่หลง แบบนี้เนี่ยเขายังไม่เรียกว่าปัญหาใหญ่โตอีกเหรอ นี่ถ้ายังไม่รีบเอาเงินไปให้ธนาคารเนี่ยมันจะไม่ทันจริงแล้วนะเว้ย นี่แก้ม พี่ไม่ได้เล่นการพนันแล้วจริงๆนะ
ถ้ามันเป็นเรื่องที่รีบจริงๆอ่ะ เราไม่สามารถไปคาดการเวลาได้ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่เรื่องค่ารถของพี่เนี่ยเป็นพี่เองต่างหาก ที่ไม่ยอมไปจ่ายให้กับธนาคาร ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าพี่มีความรับผิดชอบพอ พี่สามารถจัดการทุกอย่างได้ดี คนเราอ่ะมีกำลังแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นอย่าใช้เงินเกินตัว ถ้าไม่อยากเป็นหนี้ มีเงินน้อยเนี่ย ก็หัดใช้สมองบริหารเงินของตัวเองซะบ้าง ไม่ใช่ใจกว้าง ใช้ใจฟุ่มเฟือย อวดมั่งอวดมี
เนี่ย การที่กูมายืมเงินกับพวกมึงเนี่ย ถือว่ากูให้หน้าพวกมึงมากเลยนะเว้ย ถ้ากูรู้ว่าพวกมึงเป็นแบบนี้เนี่ย กูไม่มาตั้งแต่แรกหรอก
การคืนเงินเนี่ย มันก็ทำให้เห็นถึงคุณลักษณะที่ดีของการยืมเงินนะครับ
เนี่ยแก้ม ผัวแกเนี่ยมันส้นตีนจริงๆเลยวะ ผัวขี้งกแบบเนี้ย รีบถีบหัวส่งให้ไวๆเลยนะ จิตใจคับแคบแบบเนี้ย กูไม่มีวันยอมรับหรอกเว้ย
หนูว่าพี่ต่างหากที่จิตใจคับแคบอะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมักจะแปลเจตนาของคนอื่นเนี่ยไปในทางที่ไม่ดีแล้วคนเห็นแก่ตัวอย่างพี่เนี่ยก็จะไม่รู้ตัว พี่จะรู้ตัวเนี่ยก็ต่อเมื่อพี่ได้รับผลประโยชน์จากคนคนนั้น พอถึงตอนนั้นเนี่ย พี่ถึงจะมองว่าเขาเนี่ยดี
ไอ้แก้ม กูเป็นพี่ชายมึงนะเว้ย มึงเห็นผู้ชายคนอื่นดีกว่าครอบครัวตัวเองเหรอ ถึงได้ปกป้องกันได้ขนาดเนี้ยฮะ
เป็นพี่ชายแต่ว่ายืมเงินน้องสาวตัวเองเนี่ยนับครั้งไม่ได้ แล้วเงินพวกนี้เนี่ยทุกคนก็หามาด้วยความยากลำบากกันทั้งนั้น แล้วเวลาที่พี่เดือดร้อนอะไรเนี่ยหนูก็ช่วยพี่ทุกอย่าง แล้วทำไมพี่ถึงทำนิ่งเฉยทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้
นี่ เงินแค่นั้นน่ะ มันจะไปกระทบอะไรพวกแก บริษัทพวกแกต้องใหญ่โต รายได้ต่อปีก็ เป็นสิบสิบล้าน แต่กับพี่ชายตัวเอง ขี้งก
ทุกครั้งพี่ก็ใช้คำว่ายืมเงินกับพวกผม ดังนั้นพี่ก็ต้องคืนด้วยสิครับเงินน่ะพวกผมให้ยืมได้อยู่ละแต่พี่ก็ต้องรู้จักคืนบ้าง ยามที่พี่เดือดร้อนเนี่ยพวกผมก็ช่วย ดังนั้นอย่าเนรคุณเลยนะครับมีมากหรือมีน้อยอ่ะ พี่ก็แบ่งคืนได้แต่นี่อะไรไม่คืนไม่พอ ยังจะมาหลอกเงินกันอีก สำหรับคนในครอบครัว ชื่อของพี่โดนแบล็คลิสต์ไปตั้งนานแล้ว ไม่เหลือความน่าเชื่อถือเลยสักนิด
เออ คือ พี่ พี่ขอโทษอ่ะ คือพี่รู้แล้วว่าตัวเองผิดจริงๆอ่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยรอบนี้ช่วยพี่หน่อยนะนะรอบเดียวนะ คือว่า พี่ไม่มีเหลือเงินเลยอ่ะ แม้แต่เงินกินข้าวพี่ก็ไม่มีอ่ะ นะแก้มนะแกช่วยพี่หน่อยนะนะแก้มนะนะ
ได้ครับ แต่ผมมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง
ได้ดิไม่มีปัญหาเลยขอแค่น้องให้พี่ยืมเงินอ่ะก็พอแล้ว
เซ็นชื่อใต้นี้ด้วยครับ
นี่มาอะไรอ่ะ นี่มันขู่กันชัดเลย มันจะเป็นไปได้ไงให้พี่คืนเงินภายในเวลาสั้นๆแค่เนี้ย
ไม่มีใครบังคับพี่ทั้งนั้นนะครับเงินแค่เนี้ย สองเดือนพี่ก็หามาคืนผมได้ละ ถ้าพี่หางานทำ แต่มันอยู่ที่พี่เองมากกว่า ว่าพี่จะยอมทำหรือเปล่า
ก็ได้ พี่ทำงานก็ได้ไง งั้นก็เอาอย่างนี้สิ พวกแกก็ให้พี่ไปเป็นผู้จัดการที่บริษัทพวกแกไง เออแล้วพวกแกก็เอางานง่ายๆสบายๆมาให้พี่ทำอ่ะแค่นี้ก็จบแล้วเห็นไหม คนครอบครัวเดียวกันน่ะ ช่วยๆกันหน่อยแล้วกันเนาะเนาะ
นี่พี่คิดอะไรอยู่ครับความรู้ประสบการณ์การทำงานของพี่อ่ะไม่มีเลยสักนิด พี่ยังกล้าที่จะมารับตำแหน่งผู้จัดการอีกเหรอ ชีวิตคนเราเนี่ย มีขมกับหวาน ยังไงพี่ก็ต้องเลือกทางหนึ่งนะครับตอนเรียนพี่ไม่ตั้งใจเรียนเอง พอโตมาพี่ก็ทนกับความลำบากไม่ได้ ถ้าพี่ยังทำตัวแบบเนี้ย เขาจะดูถูกพี่เอานะครับ พี่สบายใจเหรอครับ ที่พี่ไม่สามารถดูแลคนในครอบครัวตัวเองได้ ชีวิตคนเราอ่ะ ต้องขมก่อน ถึงจะหวาน ถ้าพี่ยังยืนยันที่จะใช้ชีวิตต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ พวกผมคงช่วยอะไรพี่ไม่ได้ เชิญออกจากบริษัทผมด้วยครับ
โถ่ย